สวัสดีท่านผู้ดูด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง L.natwithmagic นะ อันนี้เราจะเข้าสู่ EP สาม เลยนะ กับเรื่องเดิมนะคะ แท็กติกของ Narcissist นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการแบนนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราได้เล่าไปถึงตรงไหนแล้วเดี๋ยวไปตามที่ อี พี หนึ่ง กับ สอง สามารถ back กลับไปดูได้เลยนะคะ หรือว่าทิ้งไว้ตรง description นะคะ นั่นก็คือว่าพอหลังจากนั้นเนี่ย ที่ที่ว่า Narcissist เนี่ย ก็ถึงช่วงเย็นใช่ไหมของวันที่ของของวันที่เราได้ donate ป้ายของของผู้ที่เสียชีวิตไปถึงเลเวลที่แปดนะคะ ก็คือสีเขียวเนาะก็ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งอีกสีหนึ่งทีนี้เนี่ยช่วงเย็นเนี่ยก็มีแฟนคลับของเรานะคะสองคน stream ก็คือเอ่อคนหนึ่งในอยู่ Voice Room นะคะ คนหนึ่งอยู่โหมดเกมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ทำวิธีการเดิมๆเลยใครตามเรื่องอยู่ก็จะทราบนะคะ ก็คือให้คนที่ชื่อแต่ชื่อจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ จะหนีปัญหาไปเรื่อยๆ แล้วก็ไร้ตัวตนไปเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ตัวตนจอมปลอมของคนเราเนี่ย คนที่ไป cyber stalking ใครใครตามคลิปจะรู้นะคะ ว่าตัวเราเนี่ยโดน cyber stalking อย่างหนักมาก ทุกสื่อโซเชียลมีเดียที่เราใช้ทั้งคอมเมนต์ทั้งข้อความส่วนตัวทั้งแฟนคลับเราหลายหลายหลายอย่างที่โดนเนี่ย คือครบถ้วนเต็ม max เลยนะคะ ยันนอกนิโมนะคะ YouTube Facebook นะคะ เพจนะคะ Facebook ส่วนตัวนะคะ ทีนี้นะคะ การที่ถูก cyber stalking เนี่ย คนรอบตัวโดนด้วยเนี่ย ก็มักจะเป็นอย่างนั้นเสมอ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยดูคดีฆาตกรรม หรือว่าคดีดังต่างๆ เนี่ย เวลาที่คนที่ stalking อ่ะ เช่นเป็นแฟนเก่าหรืออะไรเนี่ย เขาก็จะต้องตามดูได้ว่าคนอื่นทำอะไร หรือว่าถ้าในเรื่องของ narcissist เนี่ย enabler กับ fly monkey เนี่ย ที่เป็นสมุนของ narcissist เนี่ย ก็มีหน้าที่นี้นะคะ มีหน้าที่เนี้ยในการ stalking ในการคาบข่าวไปบอก เดี๋ยวไว้ถ้าลง detail ในความวิชาการเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ โอเค ทีนี้เนี่ย คนนั้นก็คือเจมทีวี เจมทีวีเนี่ยคือ enabler นะคะ ของช่องวงเล็บ S ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ เอ็ม วาย เอฟ บวกกับวงเล็บนะคะ S นะคะวงเล็บปิดนะคะ Mafia หรือ เอ็ม เอฟ นะคะ นี่คือชื่อที่เปลี่ยนแล้ว แต่ชื่อเก่าคือ ที เค จี Mafia นะคะ อันเนี้ยคือมีนิสัยบางสิ่งบางอย่าง หรือไว้เดี๋ยวเราจะไปยกตัวอย่างเป็นเคส by case by คลิปไปเลยนะคะว่ามีอาการที่พฤติกรรมตรงกับ narcissist เรื่องอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าที่จะอธิบายตรงนี้นะคะ ก็คือ เจมทีวีอะนะคะ ได้เข้าไปอยู่ในแก๊งสแกมเกมเนี่ย เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ด้วยเริ่มต้นด้วยเงินลูกโซ่ที่หมุนวนเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เท่าที่ข้อมูลที่เดี๋ยวไว้จะบอกในคลิปอื่นนะคะ เขาได้ทำการ stalking ทั้งสองช่องของแฟนคลับของเรานะคะ คือใน Voice Room แล้วก็ในเกม โอเคนะ ในวันนั้นนะ วันที่เราไม่ได้ stream แล้วเราก็ไป donate นะคะ จากนั้นเนี่ย step ของการที่ key scam ที่เป็น narcissist เนี่ยทำเพิ่มเลเวลมากขึ้น ทุกครั้งทุกครั้งคราวนี้คืออะไร คราวนี้คือ ช่วงประมาณนั้นแหละ ช่วงเย็นช่วงค่ำนี่แหละ เราก็เห็นแล้วว่าเออแบบแฟนคลับก็ถูก cyber stalking เดี๋ยวไว้เราจะไปคุยกันเรื่องนี้ทีหลังนะคะ ว่ามันรู้สึกยังไงต้องจัดการยังไง หรือว่าต้องมีกี่ข้อขึ้นไปถึงจะเรียกว่าถูก stalking นะคะ ทีนี้เนี่ย เราก็ลองเข้า ไอ ดี เรานะคะ เพราะว่าเราจะเช็คอินเทอร์เน็ตนะคะ การ stream เนี่ยมันต้องเน็ตโอเค แล้วก็หลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็เช็คอุปกรณ์นะคะ ปรากฏว่าก็ขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ประมาณว่า error หกเก้าเก้าเก้าหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเราเราเราไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่ที่ว่า เออทำไมทำไมถึงเพิ่มเลเวลว่าถ้าไม่ stream เนี่ย ก็แบนได้ ส่วนจะข้ออ้างยังไงก็ตามนะคะ เออคิดว่าสังคมหรือว่าตัวเราไม่ไม่ต้องฟังแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้ดิวทั้งหมดไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่เราพูดนะคะ เราได้ดิวกับ narcissist หลายคนนะคะ ที่มามาขู่ฆ่าหรือว่ามาข่มขู่เราในช่องนะคะ ขณะเราไลฟ์รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ไร้ชื่อ แล้วก็ยืนยันที่จะไม่บอกชื่อนะคะ แล้วก็ใช้คำพูดที่หยาบคายมากๆนะคะ ในการที่เราให้โอกาสปีแล้วปีเล่านะคะ ในเพจเราเนี่ยนาโอมิเอ็นเนี่ยก็เขียนเรื่องนี้นะคะ เขาก็ยังคงยืนยันนะคะ ว่าเขาจะไม่แม้แต่ขอโทษ แล้วก็เขาไม่เคยผิดอะไรเลย มันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ที่มนุษย์ทุกคนหรือว่าแก๊งลูกโซ่ทั้งหมดกี่คนนะ ไอ ดี พี กี่คนนะไม่เคยมีแม้แต่นิดเดียวเลยที่ทำอะไรผิด ต่อให้ไม่ถึงจะผิดกฎหมายเนี่ย แล้วมันเป็นความผิดจรรยาบรรณหรืออะไร มันก็ต้องมีการขอโทษเรียกคุยให้ถูกต้องงัดกันตามหลักฐานใช่ไหมคะ แต่อันนี้ไม่ค่ะ อันนี้คือเขาก็เพิ่มเลเวลว่าถึง you ไม่ stream อะแต่ว่าอันนี้เป็นส่วนของวิเคราะห์และความคิดเห็นส่วนตัวแล้วนะคะ ฉันน่ะต้องการที่จะ narcissist เนี่ยต้องการทำลายความสัมพันธ์ที่ดี โดยรอบของคนคนนั้นที่เป็นเหยื่ออยู่แล้ว หลังจากที่ take ผลประโยชน์ไปได้จากคนนั้นทั้งหมดก็คืออยู่ในช่วงของ discard นะคะ คือการเขี่ยทิ้งนะคะ ก็คือต้องการให้เกิดสองประเด็นหลักเท่าที่เราสรุปได้จากความเข้าใจเรื่อง narcissist ของเรานะคะ ที่ narcissist จะทำเสมอก็คือหนึ่งลดคุณค่าของคนนั้น ให้รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นโรคซึมเศร้าหรือฆ่าตัวตายหรืออะไรก็ได้นะคะกับเรื่องที่เจอแล้วก็แบบเออสับสนหรือว่าเป็น dynamic แบบขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ยต้องการให้แบบเออเออเหมือนกับว่าให้รู้สึกแย่รู้สึกดีอะไรแบบเนี้ยแบบเหมือนทำ gaslighting ทำให้แบบงงๆให้ให้รู้สึกแบบเนี้ยเนี่ยคือไม่มั่นคงรู้สึกแบบไม่ไม่แน่ใจว่าตัวเองยังมีตัวตนอยู่ไหมหรือว่าเสียความแบบเคารพในตัวเองหรืออะไรเงี้ยนะคะ รวมถึงเสียทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากที่เขี่ยทิ้งนะคะ สูญเสียไปเยอะมากตั้งแต่รู้จัก narcissist แต่ตัวเราไม่ได้ไปรู้จักนะคะ พวกเขาเข้ามายุ่งกับเราเองในช่อง เยอะมากนะคะ ทีเนี้ย การทำแบบเนี้ย เขาเขาต้องการทำให้เรารู้สึกแบบนี้ แล้วเขาก็ต้องการที่จะทำให้เราสูญเสียทุกคนที่รักเรา คอยตามเรื่องเรา คอยหวังดีกับเรารวมถึงคนนี้ด้วยนะคะ เขาต้องการว่าแบบเอาสิ ฉันทำอย่างนี้มาสี่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไอดีแล้วเอาสิรักกันนักเหรอ ในความรู้สึกเรานะ เออ ฉันจะทำลายแบบ จะดูซิว่าจะถึงไหนเนี่ย เพิ่งจ่ายเงินไปใช่ไหม หรือว่าเพิ่งอัพป้ายใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะคะ กับแฟนคลับชาวต่างชาติมีปัญหามากเลยในการที่แบบ พยายามที่จะตัดแข้งตัดขามัดมือมัดเท้า เท่าที่จะทำได้ ทุกวิถีทางในการไร้ตัวตนอยู่เบื้องหลัง เบื้องหลัง key scam ค่ะทำอยู่เบื้องหลังจะกระทำแบบเนี้ย โอเคนะคะ มีที่ยิ่งกว่าคนนี้อีกนะคะ ทีนี้ก็ ตัดมาว่า นี่คือ ไอ ดี นั้นนะคะ อือฮึทีนี้เอ่อถ้าเกิดว่าท่านท่านผู้ดูอยู่ในเหตุการณ์หรือว่า เกิดความสงสัยอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าอยากจะไปสอบถามเนี่ยไม่ต้องไปสอบถามนะคะ เพราะว่า คุณจะสูญเสีย ไอ ดี หรือนู่นนี่นั่นที่เป็นส่วนตัวของคุณ personal information เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวอะไรกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยคนไม่ควรจะรู้เกี่ยวกับคุณนะคะ ถ้าไม่ใช่แบบรู้จักอะไรกันเลย หรือว่ามาโดนตีสนิท เพราะฉะนั้น ตัวเราเนี่ย ถามแล้วก็ตามเรื่องมาอย่างละเอียด รอบคอบดีแล้วนะคะ ไม่ได้รับคำตอบหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ มีแต่ต้องยืนที่แจ้งแล้วก็โดน โดนอย่างที่เราอธิบายไปนะคะ อีกมากมายหลายอย่าง ทีนี้ เดี๋ยว คลิปนี้เราพูดถึงการแบนการแบนเอ่อของเราใน ไอ ดี สุดท้ายนะคะ ที่เขาต้องการที่จะให้เรากับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย อืม พังนะคะ ก็คือ key scam หรือไม่ก็เป็นสแกมทีมร่วมกันนะคะ ก็ เราเรา อาจจะมีอีกหลายเรื่องนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้หวังว่า เพื่อนๆจะพอเข้าใจแล้วก็รู้เท่าทันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยโดนแบนนะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องนี้หรือเรื่องไหน ถ้าเกิดว่าคุณมีความสามารถ คุณมีเงินอยู่ในบัญชีจะแค่บาทเดียวจะแค่เพชรเดียวเราเคยพิมพ์เรื่องนี้ไปหา nimotvth ไทยแล้วนะคะ ในเพจ Facebook ก็ไม่มีใครเอาไปจากคุณได้ โดยที่คุณไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนี่มันไม่ใช่เรื่องปกตินะคะ เรื่องการแบนตรงเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยค่อยมาคุยกันทีหลัง อันนี้พูดในกรณีที่ เอ่อครั้งสุดท้ายครั้งสิบสอง สิบสามที่มาทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เพื่ออะไรในการวิเคราะห์ของเรานะคะ โอเคค่ะ เออเดี๋ยวนะคะ มีอีกไหม เออ อ๋อใช่ค่ะ ก็ต้องการให้แบบว่า ให้คน ไม่ใช่แค่ตัวเราหรือว่าตัวของของคนนั้นนะคะ ต้องการให้คนดูอ่ะ คนดูที่ follow เรา follow เขาเนี่ย เกิดความสับสนก็คือ gaslighting อ่ะว่าเอ๊ะคนนี้เขาเป็นโจรเหรอ เขาไปขโมยของใคร เขาไปแฮ็ก ไอ ดี ใคร เขาไปทำอะไรมาเหรอ โดนแบนเป็นสิบสิบกว่า ไอ ดี อะไรเงี้ย โดนยึดทรัพย์ด้วย คนที่ทำงานอื่นทั่วไปนะคะ อย่างอย่างสำนักงานใหญ่ที่เราเคยเออบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งที่เราเคยทำนะคะ ต้องถึงขั้นว่าขโมยของออกไปขายจากบริษัทเลยนะคะ ที่จะแบบแล้วเงินเดือนย้อนหลังที่เคยทำมาสะสมไว้นี่ไม่มีสิทธิ์เอาไปเลยนะคะ เป็นการที่รูทแล้วก็หยาบคายมากๆเลยนะคะ โดยที่ไม่แจ้งเจ้าของเงินด้วยโอเคค่ะงั้นฝากเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ